น้องถ่ายรูปติดบัตรแล้วเหรอฮะ
อ๋อใช่ค่ะ <laughs> คุณครูก็สั่งว่าช่วยถ่ายให้หน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าช่วยถ่ายให้หน่อยเพราะว่าโรงเรียนเปิดแล้วค่ะใช่ต้องติดบัตรแล้ว
เออ อ่า เออจริงๆจริงๆน้องวินเริ่มคิดถึงแบบเฮ้ยการไปหาเพื่อนไปอยู่กับเพื่อนอะไรที่โรงเรียนไหม
ใช่เขาพูดตลอดว่าแม่อยากไปโรงเรียนแล้วก็อยากไปเจอ
อืม
teacher อะไรเงี้ยก็แล้วพอไปนะพอไปวันแรกกลับมาบอกว่าแม่คะมินอยากให้แม่ไปสอนอ่ะ
อืม
ทำไมนะ
<laughs> เขาบอกว่าอยากให้แม่ไปสอน
เออ
ก็บอกว่าทำไมอะลูกไม่ชอบคุณครูเลยอะบอกว่าไม่แต่ว่าเด็กอะพูดไปเรื่อยอะ
อ้า ว เออเออ
แล้วพอสักพักเขาบอกว่าแต่ว่าไม่ชอบแม่อะอยากให้พ่อไปสอนแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้ว่าอ๋อวินพูดไปเรื่อยลูก
อ้าว เออเออเออ
เขาติดโรงเรียนขนาดไหน
แล้วถ้าทางไหนเดียว
ติดโรงเรียนขนาดไหนจนแบบลืมเราเลยไหมฮะ
เออไม่ค่ะคือเหมือนกับว่าอยากไปโรงเรียนมากนะแต่พอแม่ไปรับอ่ะก็รีบมาหาแม่เราก็เลยรู้สึกโอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ยลูกยังโอเคอยู่แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่พอไปโรงเรียนปุ๊บแล้วไม่อยากกลับบ้านอ่ะอันนั้นอ่ะแม่อันตรายแล้วแม่ต้องทำตัวเองใหม่แล้วอะค่ะ
อืม
ช่วยเล่าประสบการณ์ที่เราตัดสินใจพาลูกไปโรงเรียนหน่อยเพราะว่าคุณแม่บางคนก็ยังกล้าๆกลัวๆอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูอ่ะจริงๆแล้วเขาอ่ะให้ไปตั้งนานแล้วนะคะแต่หนูอ่ะยังไม่กล้าให้ไปเพราะเรากลัวจริงๆ
อืม
คือป้องกันยังไงมันก็เสี่ยงไปหมดนะคะแต่ทีเนี้ยพอมันถึงเวลาจริงๆที่เขาถึงเวลาเปิดกันหมด ก็ต้องดูว่าระบบของโรงเรียนเป็นยังไงซึ่งที่เนี่ยตรวจทั้งพ่อตรวจทั้งแม่ทุกคนที่จะมาส่งลูกต้องตรวจก่อนแล้วส่งผลก่อนแล้วลูกเองพอไปถึงโรงเรียนปุ๊บก็จะตรวจแหย่จมูกนะคะแล้วก็จะส่งผลมาให้ผู้ปกครองทุกเช้าค่ะเราก็เลย
อืม
ทุกวันเหรอ
รู้สึกว่า ทุกวันเลยค่ะ
อืม
ใช่ทุกวันเลยจนตอนเนี้ย รู้สึกมั่นใจค่ะว่าโอเคปลอดภัยแล้วอะค่ะแล้วก็ในโรงเรียนวินอะมีเด็กน้อยด้วยไม่ได้เด็กเยอะค่ะ
อืม
แม่แม่หลายคนก็จะกลัวการแยงจมูกลูกเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่เล่าประสบการณ์พี่หน่อยู
ขนาดหนูเองอย่างเนี้ยหน ยังกลัวเลยอะ
แยงเองเหรอ
แยงเองยังกลัวเลยอะแต่เมื่อคืนอะลองแล้วมันก็สนุกดีนะ
ลูกไม่ร้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> ลูกไม่ร้องวินไม่เคยร้องอะคือแบบเหมือนตอนแรกอะร้องแต่พอหลังๆเขาก็ไม่ร้องแล้ว
ชินแล้ว
ใช่
เอาจริงๆก็คือมันก็ไม่ได้แบบหลอนอย่างที่คิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันถ้าเรายังไม่ได้ทำอะมันน่ากลัวมากเลยนะถ้าเป็นคนขี้กลัวแต่พอทำแล้วอะมันก็รู้สึกว่าไม่ได้อะไรมากเราก็ ยิ่งเราทำเองเรายิ่งรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยเราแหย่ไปลึกขนาดไหนแล้วเราลึกพอหรือยังเราจะแหย่ได้อีกอะไรเงี้ยค่ะนี่แหย่เกือบทะลุตาทอยนะ
เราลดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องกลัวเรื่องพวกนี้บ้าง
ไม่มีความลดเลยค่ะพี่คือ
ก็ยังกังวลอยู่ดีว่าเรา
ยังกังวลตลอดเวลาแล้วก็แบบ กลัวกลัวกลัวมากๆค่ะพี่เพราะว่า เราเจอคนรอบข้างที่เป็นแล้วเขามีอาการยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรารับรู้มาตลอดเรายิ่งกลัวเลยค่ะ
แต่ก็เลือกที่จะให้ลูกไปโรงเรียนมากกว่าที่จะเก็บลูกไว้ที่บ้านถึงแล้วเราจะกลัว
จริงๆคือถ้าเราดูแล้วโรงเรียนไม่ปลอดภัยหรือว่าเราไม่มั่นใจอ่ะเราก็อยู่บ้านได้แต่อย่างหนูเนี่ยค่ะคือเด็กน้อยโรงเรียนปลอดภัยมากแล้วก็มั่นใจในการตรวจของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็มั่นใจ
ตอนนี้น้องวิน เรียนชั้นไหนนะคะพี่
ตอนนี้เข้าปริญญาโทแล้วนะคะ เด็ก2 ขวบ7 เดือนค่ะอยู่แค่เตรียมอนุบาลใช่ค่ะ
เขามีพัฒนาการอะไรใหม่ๆให้เราได้เห็นไหมจากไปโรงเรียนแล้วออกมาให้เราได้เห็นอะไร
คือพัฒนาการของวินเนี่ยเราเห็นมาตลอดเวลาแล้วว่าแบบเขาพูดเยอะมากเขาพูดรู้เรื่องมากแล้วก็แบบเหมือนมันเป็นช่วงนะคะจริงๆแล้วเป็นทุกวัยเป็นทุกเด็กเป็นช่วงที่เขา จะพูดอะไรต่างๆออกมาแล้วมันทำให้แม่ว้าวอ่ะเหมือนเขาจะพูดแบบ พอบอกวิน วินต้องกินข้าวนะเขาบอกทำไมวินต้องกินข้าวบอกอ้าวแล้วทำไมวินถึงไม่กินข้าวล่ะ ก็วินก็กินนมก็ได้ถ้าวินไม่กินนมวินก็กินขนมก็ได้อย่างเงี้ยคือพูดเหมือนผู้ใหญ่มากอ่ะซึ่งพอหนูถามลูกพ่วงกับเขาบอกลูกพ่วงกับก็เป็น แสดงว่าเด็กช่วงนี้ก็จะเป็นแนวนี้หมดเขาจะมีพัฒนาการที่ดีมากค่ะ
นี่อยู่ในช่วงจดจำเราระวังอะไรเป็นพิเศษไหมกับวัย
หนูระวังเรื่องคำพูดของหนูแล้วก็ระวังเรื่อง ความคิดคำพูดจิตสำนึกนะคะคือเด็กเนี่ยจะจำแม้กระทั่งจิตสำนึกของผู้ปกครองเลยของพ่อของแม่เลยนะคะ
เราดูแลยังไงอะพี่ตรงเนี้ย
ก็คือระวังเลยถ้าเกิดว่า เหมือนสมมุติขับรถแล้วหงุดหงิด อย่างหงุดหงิดอย่างหงุดหงิดเพราะลูกจะจำ ใช่ค่ะพี่คือ
ต้านได้เหรอ
จำเลยคือได้เลยอ่ะแม้แต่พูดคำอะไรเงี้ยเหมือน อุทาน ภาษาใต้อ่ะก็จะเจ็บพอมอย่างเงี้ย วินก็ได้เลยพอโมโหแล้วก็เจ็บพอมอย่างเงี้ยบอกวินไม่ได้ลูกไม่ได้อันเนี้ยมันเป็นคำที่อุทานนะแต่ว่ามันไม่ได้สำหรับเด็กแล้วก็ไม่ได้สำหรับผู้ใหญ่ด้วยแม่ขอโทษนะที่แม่พูดอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคครับ
แต่น้องไม่ได้มีอาการแบบดื้อซนหรือแบบว่าเรียกความสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะวินไม่ดื้อวินไม่ซน
เรื่องภาษาเป็นไงบ้างครับ
ภาษาก็ดีมากค่ะดีกว่าแม่เยอะมากเหมือนเวลาพูดอะไรแล้วแม่พูดผิดอ่ะเขาก็จะท้วงอยู่นั่นแหละเขาจะบอกไม่ใช่ มันไม่ใช่เหมือนปูอย่างเงี้ย
อ่า
หนูก็บอกว่าแคบหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่เขาเรียกว่าแคบอะไรเงี้ยเขามี accent ของเขาเยอะมากค่ะ
แต่เหมือน
ใช่ค่ะหนู คือเหมือนลูกได้สอนภาษาเราด้วยค่ะ
แต่เหมือนเราก็ไปรบกวนเพื่อนข้างบ้านด้วยเลย
อ๋อถ้าเรื่องเพื่อน
เออเล่าให้ฟัง
คือเรื่องนั้นเนี่ย เขาอะมาอยู่ข้างบ้านเราเองเนาะเราไม่ได้ไปบังคับเขา
ก็คือพี่ลุงมาอยู่
และ ใช่พี่หนูวินอะเขามาอยู่ข้างบ้านเราเองแล้วทีเนี้ยเวลาโรงเรียนเขาส่งอะไรมาน่ะพี่มันเป็นแบบ10 หน้าเป็นภาษาอังกฤษอะใครจะไปอ่านออกเราก็ต้องปรึกษาเขาเขาจบปริญญาโทนะเราต้องปรึกษาเขาซึ่งเขาก็เต็มใจถ้าดูในคลิปอะ <laughs> ก็ปรึกษาตลอดค่ะเพราะว่าเราไม่รู้จะไปปรึกษาใครอ่ะจะไปปรึกษาครูบางทีก็เกรงใจเขาจะไปปรึกษาคนอื่นจะไปปรึกษาดีเจนุ้ยเงี้ยก็เกรงใจคือปรึกษาทุกคนนะพี่ส่งไปพี่คะมันอ่านว่าอะไรบางทีเกรงใจ จะถามว่าทำไมถึงไม่เปิดใน Google ถ้าเล็กๆน้อยๆเปิดได้แต่ถ้าเยอะๆอ่ะ เรารู้จักคนที่พูดได้อยู่แล้วอ่ะมันเสียเวลา ส่งไปทีเดียวคือจบให้เขาเป็นภาระของเขาไป
ก็คือตอนนี้รอบบ้านก็คือ
รอบบ้านตอนนี้ก็คือเริ่มจะหน่ายกับหนูแล้ว แต่ทุกคนน่ารักค่ะ
คุณแม่ต้องไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษเพิ่มไหมคะ
คือจริงๆหนูไปเรียนกับวินอ่ะ2 เดือนเต็มๆไม่ได้อะไรมาเลย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไม่ควรที่จะไปเสียตังค์ในการเรียน
แล้วเราแก้ปัญหายังไงพี่สำเนียงเรากับสำเนียงลูกไม่เหมือนกันเลย
ก็คือแก้ปัญหาคือไม่พูดภาษาอังกฤษกับลูกค่ะ เพราะว่าเราพูดไม่ได้อยู่แล้วพี่ แล้วก็ไม่ต้องพยายามปรึกษาโรงเรียนปรึกษาผอผู้บริหารบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดกับลูก เราไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษได้ก็ได้ ลูกเขาจะเรียนรู้ของเขาเอง มาบ้านก็คือพูดไทย ไปโรงเรียนก็พูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหน้าที่ของโรงเรียนไปเลย
ใช่
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ